ปลามันเสียว
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องอัญอัญ Channel อีก
ค่ะ วันนี้เราจะมาดูเมนูอาหารแลงกันนะคะ
อาหารแลง มีอะไรบ้างคะวันนี้
ก็จะมีนะคะตำตีนไก่นะคะ กระดูกหมูย่าง แล้วก็ลูกชิ้นค่ะมาย่างค่ะ จะมีผักกับแกล้มเยอะแยะมากมายนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปล้างผัก
เอาตอนนั้นเอาอย่างใส่
เนี่ยอวยหมูกระทะนี่
ไฮยู
<laughs> ติดหรือว่า
ตอนนี้เรากำลังดังไฟ จะยังเกาะย่างหมูบ่
เราจะย่างหมูแล้วจะตำตีนไก่
ย่างหมูแล้วก็ตำขาไก่ รอไฟติดก่อน ท่านตูก็ใจแมส
แม้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะ
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่เนาะ
ทำอะไรอ่ะ หั่นซี่โครง
หั่นซี่โครง
เอาไว้ ย่าง ภาษาลาวเอิ่นว่าหั่นแล้วก็เอาไปเอือบ
เอือบแล้วก็เอาไปย่าง
มันจังนัว ฝนตกแล้วยุงเยอะมาก
ตอนนี้เรากำลังตัดเล็บออกอยู่ แล้วก็เอาไปต้ม ต้มให้
<laughs>
เอาเฮียทิมแล้วค่ะ
ตีนเฮีย เอาไปล้างนะ ไม่ใช่ไม่เอานะ
เอาไปล้างก่อนนะทุกคน ตีนเฮีย
หรือรับมาแพงเกาะลำ60เกาะนี้
อันนี้ผักเราก็ล้างเสร็จแล้วนะคะ
อันนี้มันเนี่ยอันละบาทเนี่ยอันเนี้ย
ใช่อันนี้ระบาด อันนี้มันเล็ก
เขาขายปลาแซลมอนน่ะน่ากินนะบ้านหลังนั้นน่ะ
นี่หรอ บ้านหลังไหน
หลังที่3
บอ
แซลมอนแบบสวยเลย
เป็นกล่องเหรอ หรือว่าเป็น
น่าจะใช่เป็นกล่อง
อ๋อ สดๆเลยใช่ไหม
เดี๋ยว
บ่ได้กินโดนละ
อันนี้ไส้กรอกเราต้องเอาอันนี้ออกก่อนนะ มันจะมีถุงอยู่
มันจะมีถุงห่ออยู่
เมื่อ10 ปีที่แล้ว <laughs> 10เกือบ20นะ แกะถุงแบบนี้เอาออกก่อน
ตัวนี้ เท่าไหร่วะ65 บาท
เธอไปเอาไม้ลูกชิ้นมาให้ไม้หนึ่งดิ
เอาใหม่เดียวบ่
เอาไม้เดียวมาก่อนเอามาเยอะๆนั่นแหละแต่ว่าเอามาไม้เดียวก่อนจะเอามาแกะแงะปากถุง ใช่ไหมถ้าจะซื้อปลาทู2 ตัว80อะเนาะ
แม่นละ ปลานิลตัวหนึ่งเท่าไหร่นะ80เหมือนกันเนาะ
80เหมือนกัน
80เหมือนกัน ทุกวันนี้อะไรก็แพงนะคะทุกคน
80แต่ว่ามันก็ให้คนละฟิวกับปลาทูอะ ก็บ่ไหวเลย
แต่ละมื้อเราก็สิ กินประมาณนี้ หลายเมนูเพราะว่าครอบครัวใหญ่นะคะ
นี่เราเอาไม้ลูกชิ้นแหลมๆอย่างเงี้ย มาเสียบเข้าไปเนี่ยงัดถุงมันออกมันจะทำให้เราแกะง่าย นี่เสียบเข้าไปอย่างนี้ มันเป็นเทคนิคของแม่ค้าหรือเปล่าไม่รู้ เร็วรวดเร็วเห็นไหม
เก็บใบมะขามไปใส่ต้ม ต้มตีนไก่เนาะ บ่ถึงค่ะ สูงหลาย อุ๊ย พอแล้ว
ตังเอ้ยโค้งเขาหมอแม่แล้วลูก
<laughs>
คือสิเคลียร์แฮะ
กินหนูดีใช้ได้เลยนะตัง
เพียงแต่หอมอยู่ พูด
บอกให้
ตังเอ้ย
เขินบ่รู้ยังไง
มองอะไร หนูเคลียร์แล้วนะลูก แม่ผู้บอกน้ำมนต์เนี่ย หนูเคลียร์
จะเป็นเพิ่นไปเคลียร์อันไก่อันหมอเนาะ ตั้ง ยับ
ประมาณเดือนเอาตีนไก่ใส่ค่ะ
ตีนอยู่ข้างในบ่ หม้อเดือดแล้วเราก็สิเอา ตีนไก่ลงไป รอให้มันเปื่อย แล้วก็จะเอามาตำ เสียบแล้วบ่
เรียบจ้า เสียบเป็นอันไม่ได้นะมันเปลือง
อันนี้ตำกระเทียมหมักบ่
อืม
อันนี้แล้วก็ตำเครื่องหมักหมูนะคะ อันนี้กะ เสียบลูกชิ้น
เราจะใส่ผงนัวเยอะ
ผงนางฟ้า
ผงนางฟ้า ใส่หลายแซ่บหลาย
ได้นะบอกไปเฝ้ากินนะ
อะไรคะ อืม
กินแดงสมบัติกินแล้ว
อะไรคะ
เอาทับพี่เนาะ เฮากะสิหมักหมู มันต้องมือเนาะถุงมืออยู่ไสวะ
ถุงมือไงที่ซื้อมาไงไปเอามารีวิวเร็ว
รีวิวถุงมือนะคะเดี๋ยวจะรีวิวถุงมือ อันนี้คือเกลือบ่
แล้วก็ผงนัวอีกรอบ เรากลัวมันไม่นัว
ผงนัว
ขึ้นไปโจเด็ก
โอ้ยการเรื่องนั้น ยังก็
มาอีกเหรอตังเอ้ย ตัง
หมาก็น่ารักของค่อย น่ารักมาก ไม่ไงตับตัง
หอมด้วย หอมด้วย
ตับตังอยู่ไหนว่าตับตังอยู่ไหนว่า
บ่ มีไผหอมอันก็บักตั้งแล้วเด้อ
มันจะนัวหรือจะเค็มเป็นบางตอน
อันนี้เขาก็จะไปย่าง ลูกชิ้นปิ้ง
ขนาดบริหารได้จัง
ทายสิอะไรเอ่ย
แล้วก็ชิมยัง
วันนี้เราก็จะมารีวิวนะคะ
ชิมยัง
พิมพ์เลย ให้น้าตุ้มรีวิวนะคะ
มาเปิดดูกันดีกว่า มันเป็นสิ่งที่เราต้องมีนะ ในชีวิตประจำวันต่อไป ออกมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว อันนี้ก็คือ
ถุงมือจ้า
ถุงมือนะคะ แพ็กเกจเขาน่ารักมาก ตะมุตะมิเนาะ
อันนี้คือ ต่อไปไปซื้อของ ไปช้อปปิ้ง ต้องมีนะ เวลาเราไปเลือกของ เวลาที่เราไปเลือกของ แม่ค้าไม่ว่าหรอกเนาะถ้าใส่ถุงมือแบบเนี้ย
ไม่ว่า เพราะว่า เหมือนไปแมคโครเขาก็ให้แจกเลยแบบนี้ ก่อนเข้าแมคโครเขาจะแจกถุงมือก่อนนะคะ เวลาเราไปหยิบของหยิบอะไร
นี่
ใส่ถุงมืออย่างเดียวเลย
ไม่ใช่แค่ไปซื้อกับข้าวสดไปซื้อผักสดนะต่อไปคือ ไปซื้อเสื้อผ้าไปซื้อเครื่องสำอางหรือว่าไม่ว่าอะไรใดๆก็ตาม
ต้องใส่ ใช่ ซื้ออะไรก็ ใช่ ก็ต้องใส่ตลอด
เราต้องเอาของเราไปด้วยนี่ดู แพ็กเกจเขา
แพ็กเกจตะมุตะมิมาก
<laughs> น่ารักมาก <laughs> ใช้แล้วก็ทิ้งแล้วก็เอาใส่กระเป๋าไปด้วยทุกครั้ง
ใช่ค่ะ
มันดีนะ
ดีค่ะ
จริงมันคือ สิ่งจำเป็นในชีวิต
โอเค
ใส่ถุงมือทำไม
นี่ก็คือถุงมือ
เอาเมื่อกี้ไปใส่ผงชูรสไม่ใส่ผงชูรส นี่น้องแอมเมื่อกี้ไปใส่ผงชูรส
ยังบ่ได้ใส่บ่ ป้าน้อยใส่หยังไปแล้วบ่
ใส่เกลือ
ใส่แต่เกลือ
กลัวเค็ม
ผงนัวเราต้องใส่ทุกอย่างนะคะ ถ้าบ่ใส่ก็คือบ่แซ่บ
หัวเขาจะเป็นผู้บ่าวข่อย
เสร็จแล้วม้วนออกอย่างนี้นะจ๊ะ ม้วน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 
อุ้ยกูออกโทรศัพท์อยู่
<laughs> ร้องเพลง
อย่ามาผีมาเร็วๆ
เดี๋ยวดิ
ตั้งตั้งตั้ง มาผีมา มานี่ สวัสดี สวัสดีเบิ้ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน เร็วๆ
สุดท้ายแล้วก็บอกเมียเราเดี๋ยว
สวัสดีครับ อุ๊ยเธอกินเธอแบบแรงเลยนะ
ถ้าแม่เมียฮอนแต่แหลกกับโจ๊กแล้วแม่
สวัสดีครับก่อน ตั้ง
น้ำพอต้องพอเลย
สวัสดีครับ
สมมติว่าสุดท้ายอีแม่บ่มีเงินอันนั้น
สวัสดีครับก่อน
ก็ไปซื้อสอนก็มาคือเก่าเสื้อเขาดี
เร็วๆ แล้วก็จะมาตำขาไก่
สวยอยู่นะ
มันเป็นขายาวคือยาว
ตัวสายยาวก็ได้ดอกยาวมันหลากอยู่
ชุดจักละ
ชุดละ120น่ารักไหม
สวย พี่จะใส่นอนไง
ชุดหมี
พี่บอกกล้าใส่ขาสั้นจังสิเนาะถ้าลงมา
เขาเรียกชุดหมี
<laughs> อยากใส่นอน
ขาสั่นไปถึงขาใหญ่ก็ไม่ได้แค่ไผเลย
มันเป็นจังไดพ่นบ่มั่นใจถ้าใส่ขาสั้น
แล้วว่ามันสิลายกว่านี้นะตุ่มมันสิแบบเต็มเลย <laughs> อันนี้มันก็ชุดใส่เที่ยวได้ ชุดหมี
กาหลุยสวยบ่
สวย
ตาหักดีเนาะ
เรือนละเท่าไหร่นะ
100
ตะเปาะ
สมัยเป็นนักศึกษาเด้ออันนี้คือไอเทมที่ขาดไม่ได้เลยที่ซื้อเรือนละ100อยู่ที่ตลาดนัดอะ
ทำกับข้าวรอแล้ว
แมน
<laughs> คือ ถ้าเกิดว่าเอามารวมๆกันแล้วนะ ผ่านมาแล้ว10 ปี
ตอนเป็นนักเรียนที่กันนะตุมแบบมันแบบไปเที่ยวไปทัศนศึกษาน่ะ ปกติแบบ
สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือนาฬิกา
ใช่
อย่าสิกาใกล้เกินเลยนะน้องอันมันเฮ็ดให้อ้วน
นาฬิกา
โอ้ย
โม
ไกลๆหน่อย
ยับมา
โทรศัพท์ฉันก็จะพังโอ้ยคุณสือ
เอาอีกแล้ววะแม่
มันเป็นขังมันเป็นอย่างประจำได้เฮ็ดอย่างสักอย่าง
ผงนางฟ้านี่อย่ามองสิ
เอา
มอง
แม่จะตั้ง
โอ้ย
เขาเลือกเอาคนที่อยู่ไกลดีกว่า
ไม่รู้เขาเลือกจากอะไรเนี่ย
ไปเสี่ยงไปอย่างนี้หรือเปล่า
ได้บ่ล่ะนะตุ่ม
ไม่ได้
ชีวิตประจำวัน
ครอบครัวเฮามันใหญ่
ออกมาแม่แม็ก ลูกขี่ข้างก็คืออย่างหมู
ครอบครัวอบอุ่นนะคะ
โอเคจน
มีแต่ผู้แบบ ตุยหนุ่ยนะ ดูจากหุ่นก็รู้เนาะนะตุ่ม
<laughs> หุ่นหมี
หุ่นหมี
พ่อกับแม่จะได้ไม่ต้องเป็นห่วงมาอยู่กรุงเทพน่ะ ผู้ใดจอยๆหันพ่อกับแม่เพิ่นสิคิดมาก เพิ่นสิว่ามาอดข้าวอดน้ำอยู่กรุงเทพ <laughs> บ่ได้หัดซีมเลยเด้อขออนุญาตซีมกันเด้อ
แม่กองหลังพ่อออกมาอยู่หนังกินไม่ทั่วขวด ประเภท
มันเปรี้ยวมากเลย เผ็ดอ่ะพี่แหม่ม
เออเผ็ดๆนะฉันที่ อยากเผ็ดๆต่อตะกั่วมามึนหัวไปหมดไอ้รถ
ใส่น้ำกระเทียมดองนิดนึงก็ได้ มันจะได้หวาน
รถมันก็ขายดีดีเดี๋ยวก็มาเอาแบตเดี๋ยวก็มาเอาแบต
ไหนดีมันลองมาได้
สั่งอยู่ห้างละแบตโดนไปตีเอฟ
ตำขาไก่
หากระซ่ามา
ดาวไม่ได้ของดาว
สีแบบไม่จี๊ดจ๊าดนะคะแต่ว่า
หากระซ่ามา
รสชาตินี่คือเผ็ดมาก
เอากระซ่ามาแบ่ง
จีบ
เสร็จแล้วนะคะ
เรียบดีเลย
อ๋อนี่น้ำจิ้มล่ะ
จืดที่ไหน
พี่แหม่มก็ CF ค่ะแม่
ซีนหมูเอาเนาะ
เสร็จแล้วค่ะ
ถ้าสูงแท้
ลงมือกินแล้วตอนนี้
ฉันหยิบแล้วฉันไม่
เอาใส่แล้วเขาพูดคือว่า
เอาก็
เปรี้ยวมากเลย
โว้ย เป็นอย่างละคือเปรี้ยวค่ะ
เดี๋ยว
ไม่เปรี้ยวเหรอ
เปรี้ยวบ่
เปรี้ยวมากมะนาวลูกหนึ่ง เปรี้ยวดอกไม่เปรี้ยวใช่ไหม
พอดีแล้ว
เอาปุ่นใส่
หรือว่าจะไปถือมองเปรี้ยว
เอาข้าวโพดกุ๊กต้ม
เอาได้จ้า
มาเลยจ้า
แซ่บแซ่บ ทำเอง ซื้อไม่ได้เดี๋ยวนี้
แม่ตีน
จริงว่ะ
รีบค่ะ
เจ้าภาพ
ไหนล่ะ เจ้าภาพกินได้หรือเปล่าเจ้าภาพ
อุ้ยทำหมดแล้ว
อ่ะเกินเขาตำจนหมด
เอามาเขาสีดูดให้
เอาไปล่างเอา
ฟาวเดอร์เบิร์ดแล้วนะ
ไม่เอานะ <laughs> ไม่
อะไร
พี่เต๋อถุงละ80พี่เต๋อ ผักอ่ะ
กำลังเสีย ช่างมาให้ลูกไว้มาติ
ห้องยังเหมือนเลยอ่ะแม่ม
เอ้าคนไทยไปกิน
250ค่ะ
พักนี่ยังละถุงละ8
ผักกรอบ
ผักกรอบ จ้า
ไปตุ่มไหมไม่ลางอ๋อ
รอบที่สองให้แล้วเนาะ
หัวเจ้าน่ะ
บ่น่าเอาลงเลย
มันอย่างอยู่ติ
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็จะไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ